สวัสดีครับ วันนี้พงจาก ZoomCamera ครับ วันนี้มาแนะนำ Dynamic Microphone ห้า ตัวในท้องตลาดครับ ก็ Dynamic Microphone ช่วงหลังก็ได้รับความนิยมเยอะเนาะแม้ว่ามันจะใช้งานต่างจากตัว Condenser แล้วก็มันมีบุคลิกเสียงที่แตกต่างกันเหมาะกับงานคนละแบบครับ แต่ก็ไม่ได้มาพูดในคลิปนี้นะว่าอะไรเหมาะสมหรือว่าใช้ในงานไหนอะไรยังไงแค่มาแนะนำเฉยๆว่าไมค์ห้าตัวในตลาดตอนนี้มันมีอะไรที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจบ้างเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นก็ได้ครับ แต่ก่อนจะไปดูไมค์ทั้ง ห้า ตัวเนาะมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายในวันนี้ก่อนครับ อย่างแรกกล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับ ก็มีกล้องรุ่นเดียวในครอบครองครับ ก็เลยใช้กล้องแค่ตัวเดียวนะ มันก็จะเหมือนกันในทุกๆคลิปนะครับ เลนส์วันนี้ปกติผมใช้ สามสิบห้า มิลวันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็คือ Sigma Contemporary ยี่สิบสี่ มิล เอฟ สอง ครับ ระยะกว้างกำลังดี อันนี้ยืดแขนมาชนเลนส์ละ หนึ่ง ช่วงแขนพอดีนะครับ ได้มุมมองที่กว้างๆ ถ่ายง่ายๆ สบายๆ ครับ ไม่ใกล้เกินไป ไม่ห่างเกินไป operate กล้องได้ง่ายๆครับ แล้วก็ระบบอัดเสียงเหมือนเดิมครับ เอ็น ที จี ห้า นะครับ อัดเข้า Zoom เอฟ สาม แล้วก็ Lighting ครับ เหมือนเดิมครับ เป็นตัว Amaran เอฟ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ กับ เอฟ ยี่สิบเอ็ด ซี ครับ แล้วก็มี Nanlite อีกหนึ่งดวงนะ คือตัวอ่าตัว เอฟ แซด หรือ เอฟ เอส อ่ะ เอฟ เอส หกสิบ นะครับ เป็น bicolor นะ ต่อกับตัว Spotlight Projection ของ Nanlite เอง แล้วก็ยิงเป็นลายต้นไม้ แบบว่าเหมือนมีแดดยิงเข้ามานะ เป็นลายต้นไม้ด้านหลังที่ผนังนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ ก็เนี่ยแหละครับ setup ที่ใช้ในคลิปนี้ครับ ทีนี้พงว่าเราไปดูไมค์ Dynamic ตัวแรกที่พงอยากจะแนะนำดีกว่าครับ ตัวแรกเนี่ยคือตัว Rode นะครับ Rode PodMic ตัวนี้ก็แบบ Rode เขาก็ปรับปรุงมาเยอะละนะ ก็ตัวใหม่เนี่ยมันก็เป็นตัวเล็กๆหน่อย แต่ Rode PodMic เนี่ยมันมี สอง เวอร์ชันนะครับ คุณภาพเสียงบุคลิกเสียงเนี่ยใกล้เคียงกันเหมือนๆกัน แต่ว่าจะต่างกันที่ราคาฟีเจอร์แล้วก็สี คือเวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบสีเงินกับสีดำตัดสลับกันนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยมันใช้ได้แต่ตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนาะ คือเราไม่สามารถต่อด้วย ยู เอส บี ได้นะครับ แต่รุ่นที่ สอง สีดำล้วนเลย อันเนี้ยต่อ ยู เอส บี ได้ด้วย หรือจะใช้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนที่จะซื้อมาใช้เลยว่าอยากใช้แบบไหน แต่มันก็ อืม ก็มีข้อที่แบบว่าอยากให้ทุกคนรู้คือตัว Rode PodMic เนี่ย หนึ่ง น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาใช้กับพวกตัว Boom Arm เนี่ย ถ้าเป็น Boom Arm ราคาถูกมากๆเนี่ย สามร้อย ห้าร้อย พวกนี้อาจจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการใช้กับ Boom Arm นิดนึง แล้วก็มันเป็น Dynamic Mic ที่ขับค่อนข้างยากครับ ถ้าเราจะใช้กับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย แล้วเข้าพวก Audio Interface ก็จะต้องเช็คให้ดีครับว่ากำลังขับพอไหม ถ้าจะให้ safe safe ใส่พวก Booster ครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้กับพวก Preamp นะ อันเนี้ยไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเวอร์ชันสอง ที่เป็นสีดำล้วนที่มีตัว ยู เอส บี ซี มาด้วยเนี่ย อันนี้ราคาก็จะขยับขึ้นมาครับ แล้วก็ความดีงามของมันคือในรุ่นสองเนี่ยมีตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลด้วยนะ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงได้โดยตรงครับ ก็ถือว่าซื้อตัวเดียวครบๆ จบๆ เนาะ ใช้งานคนเดียวได้ง่ายๆ ส่วนตัวที่สองครับ Elgato WaveDX Dynamic Microphone ชื่อค่อนข้างยาวครับ ตัว Elgato เนี่ยทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการ live stream นะครับ แล้วผมก็คิดว่าอุปกรณ์ของเขาหลายตัวคุณภาพดีนะ แต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ไมโครโฟนของเขาทั้ง Dynamic ทั้ง Condenser คุณภาพดี แล้วก็ Audio Interface ก็คุณภาพดีด้วย แถม Audio Interface ของเขาอ่ะมีตัว Mixer ย่อมๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้ไลฟ์อะไรเงี้ย มันมีพวกคอมเพรสเซอร์อะไรพวกนี้มาช่วยควบคุมเรื่องเสียงให้เราแบบ live stream ได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันก็จะมี ecosystem เนาะ แล้วไซส์มันเล็กๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่าตัวเนี้ยครับ WaveDX Dynamic Microphone เนี่ยก็อีกตัวหนึ่งที่มีจุดเด่นเนาะ แต่ว่าอันนี้เราอธิบายคร่าวๆมาแนะนำเฉยๆก็คือไมค์อันเนี้ยข้อดีก็คือมันมีทั้งสีดำและสีขาวนะครับ ดีไซน์ไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดเนาะ ราคาก็เบาราคาประหยัดครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรดี คือมันใช้ได้แต่ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ถ้าเกิดจะให้พงแนะนำนะ จะใช้กับ Audio Interface หรือ Mixer อะไรเงี้ย ถ้าใช้กับตัว Audio Interface ของตัว Elgato เองเนี่ย มันก็จะ matching เข้ากันได้แบบพอดีกริบเลยนะ อันนี้ก็เป็นไมค์ตัวที่สองที่พงอยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูไมค์ตัวถัดไปเนี่ย พงอยากจะฝากงาน ZoomCamera Fair สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือตัวงานเนี้ยเขามีอุปกรณ์ทั้งภาพนิ่งวิดีโอ พวกอุปกรณ์ไลฟ์พวกไฟ พวกแฟลชอะไรเงี้ยมาลดราคาเพียบเลยนะ ขนกันมาแบบเยอะมากตัวพงเองก็ไปแทบจะทุกปีนะครับ คราวนี้จัดที่เดิมนะครับ ชั้น M Digital Gateway เอกมัยนะ วันที่ก็ช่วงปลายปลายมีนาถึงต้นต้นเมษากี่วันเดี๋ยวพงขึ้นรายละเอียดไว้ให้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยไปเจอกันที่งานได้นะ แล้วก็ไปช็อปกันให้สนุกเลยครับทีนี้เรามาดูไมค์ตัวถัดไปดีกว่าที่พงอยากจะแนะนำครับ เอาเป็นตัวอะไรดี FIFINE K หกแปดแปด แล้วกันครับ FIFINE K หกแปดแปด เนี่ย FIFINE หลายๆคนน่าจะเริ่มคุ้นหูในช่วงหลังๆครับ คือเขาเก่งในเรื่องทำไมค์ราคาประหยัดนะ คือถ้าเกิดจะเทียบคุณภาพเสียงเนี่ยตัวหกแปดแปด เนี่ยนะครับ ก็เสียงเขาจะแบบเน้นเคลียร์นะครับ ฟังง่ายแต่ว่าตัวเนื้อเสียงเบสอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีข้อดีเหมือนกันคือราคามันประหยัดมาก แล้วมันใช้ได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้ได้ทั้ง ยู เอส บี ซี รวมถึงมี สามจุดห้า มิลเอาไว้ต่อหูฟังมอนิเตอร์ด้วยครับ ถือว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างราคาประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็มีความคุ้มค่าในตัวเองตามชื่อของแบรนด์ FIFINE นะครับ ถือเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมแนะนำว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองหาดูกับแบรนด์นี้ได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมากก็คือ Rode XDM หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็น Dynamic ของ Rode อีกรุ่นหนึ่งแต่อันเนี้ยรุ่นใหญ่หน่อยนะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ แต่ว่าความเจ๋งเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสีดำตัดสีแดงผมว่ามันเท่มากนะ แล้วก็มี shock mount มาให้ในตัวเลยสาย ยู เอส บี ซี มีมาให้ในกล่องสาย ยู เอส บี ซี เนี่ยหนา ยาวแข็งแรงด้วยนะครับ เป็นแบบแบนด้วยนะ มันจะได้ไม่พันกันเป็นขดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ความเจ๋งคือถ้าเกิดเราใช้ตัว Rode XDM-100 เนี่ย เราต้องใช้คู่กับตัวซอฟต์แวร์นะครับ Rode Unify นะ ซึ่งตัว Rode Unify เนี่ยข้อดีของมันคือมันมีมิกเซอร์ย่อมๆใส่มาให้เลยครับ เวลาเราจะ live stream อะไรเงี้ย มันมีแบบ โอ้โห ฟีเจอร์เพียบเลย กดเอฟเฟกก็ได้นะครับ มีคอมเพรสเซอร์ใส่ให้นะ มี อี คิว ปรับแต่งเสียงให้ คือผมคิดว่ามันค่อนข้างครบอะในราคานี้ ถ้าเกิดเราอยากทำ live stream แบบจริงจัง อันนี้ถือว่าเป็น ไมค์ Dynamic ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ขาดไปไม่ได้ครับ ตัว Shure SM7DB อันนี้เป็นตัวที่แบบอ่ะใครเคยได้ยินตัว SM7B ก็คือมันเป็นตัวที่พัฒนาต่อมาจาก SM7B นะ SM7B เนี่ยมันได้รับความนิยมมาตลอด ห้าสิบ ปี มีไมโครโฟนไม่กี่รุ่นนะครับที่ขายมายาวนาน ห้าสิบ ปีแบบยาวๆแล้ว แบบคนก็ยังใช้ต่อกันเรื่อยๆ โดยที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนลายการผลิต เปลี่ยนวัสดุแล้วก็ตามนะครับ แต่คนก็ยังให้ความนิยมอยู่เนาะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ Shure เนี่ยเขาปรับปรุงมานะครับ แม้ว่ามันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย โอเค สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวขนาดของไมโครโฟนเนี่ยมันจะยาวขึ้นนิดนึงนะ ด้านก้นมันจะยาวขึ้นนิดนึง แล้วก็สีเนี่ยของที่เป็นตัว SM7B มันจะด้านอย่างเดียวเลย SM7DB มันจะกึ่งเงากึ่งด้าน แล้วก็มีความเข้มของสีดำที่มากกว่าครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะแบบอ่ะคิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็คือมันใส่ preamp มาในตัวเลยครับ คือถ้าเกิดเป็น Dynamic Mic ที่เป็นแบบว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย เวลาใช้ส่วนใหญ่เราต้องใช้ booster หรือไม่ก็ใช้กับ Mixer นะครับ แต่ว่าตัว SM7DB เนี่ยเขาใส่ preamp มาให้เลย เราไม่ต้องใช้ booster ละ ใช้กับ Audio Interface แบบตัวไหนก็ได้ขอให้จ่าย Phantom สี่สิบแปด โวลต์ได้ ก็ใช้งานได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะใช้กับ Mixer ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ครับ เรื่องเสียงดีกว่าเดิมนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้แต่ว่าอันนี้พูดเพราะว่าไปดูรีวิวเข้ามานะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ราคากระโดดจากรุ่นเก่านิดหน่อยนะ ก็ถือว่าเป็นไมค์ตัวที่ ห้า ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนที่สนใจไมค์ Dynamic อยู่ ก็ลองดูนะครับว่าใครจะสนใจตัวไหนบ้าง ซึ่งจริงๆในตลาดมันมีอีกเพียบเลยนะ ก็ลองลองดูนะครับว่าใครสนใจตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ คอนเทนต์นี้สั้นๆเท่านี้เนาะ แต่ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะ ก็ฝากติดตามช่อง ZoomCamera นะครับ หรือถ้าเกิดอยากดูคอนเทนต์ของพงที่มันเป็นแบบว่าแนวอื่นเนาะ มือถือ Mac หูฟัง gadget พวกนี้ดูได้ที่ตัว Super Tomo นะพงอยู่ช่องนี้เป็น Co-founder นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าใจเรื่อง Bitcoin ช่วงนี้ Bitcoin มาแรงเนาะ ก็ไปดูที่ช่อง Right Shift ได้นะครับ แม้ว่าพงจะไม่ค่อยได้ออกกล้องหรอกนะ แต่ว่าก็มีหลายๆส่วนที่พงพยายามอยู่ด้านหลังข้างในอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยกับ ZoomCamera Super Tomo แล้วก็ Right Shift นะครับ ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ